สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกนางไหมค่ะ วันนั้นที่ผ่าหัวไว้ค่ะ ได้สิบแปดวันแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกก็เอาใส่ใส่กระถางนี้รวมกันไว้ค่ะ แล้วเมื่อวานนี้เอาออก เอาออกมาล้างรากค่ะเพื่อนๆ น้องรัดราก รากเก่าก็คือเน่าตายไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ออกรากใหม่เนี่ยค่ะ แล้วเมื่อคืนก็เอาอบไว้ รากยังดีอยู่ค่ะ อันนี้คือรากที่แตกใหม่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ จะลงกระถางเล็กๆไว้เลยค่ะเพื่อนๆ เขี้ยวเริ่มยาวแล้วค่ะ ออกรากแล้ว ออกรากใหม่อะค่ะ รากเก่าเน่าหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ที่มียาวๆที่เห็นคราวที่แล้วค่ะ เสียงรถดังมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นี่อันนี้รากเก่าค่ะ แต่ก็รัดเพิ่มขึ้นมาค่ะ เสียงรถดังค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เตรียมดินไว้แล้วค่ะเพื่อนๆ ดินปรุงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เสียงรถดังมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอาลงกระถางจะได้โตไวๆค่ะเพื่อนๆ รากยาวเกินไปต้องตัดทิ้งหรือเปล่า <laughs> ยาวมากเลย เอาเอาลงไปเลย อย่างนี้เลย มีหลายหน่อเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอเอาใส่ กระถางแล้วก็เอา ถุงสวมไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ อบเขาไว้ก่อน เขาจะได้รัดไวๆ อย่างนี้เลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้ โอ้ย เสียงรถดังมากเลยค่ะเพื่อนๆ นางไหม รอบนี้จะได้นางไหมหลายต้นแล้วค่ะเพื่อนๆ ชอบค่ะนางไหมเขาสวย นี่ยาวแล้วค่ะเพื่อนๆ รอบนี้จะได้เป็นกอเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะเขามีหลายตามากเลย นี่ค่ะ รอบก่อนนู้น ใช้แบบผ่าแบบว่าไม่เห็นตาเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ผ่าเสี่ยงๆเอาไป ยังงอกให้สี่ต้น แต่มีอยู่ต้นหนึ่งที่ไม่ยอมป้ายสีแดงให้เลยค่ะเพื่อนๆ เหมือนตาเขาไม่สมบูรณ์ แต่รอบนี้น่าจะแดง เพราะว่าเป็นหน่อเป็นสมบูรณ์แบบเนี้ย แน่นอนน่าสวยหมดแน่ปลูกเอาไว้ดูครับเพื่อนๆ สวยชอบ ตอนแรกก็ไม่ชอบนะคะเพื่อนๆ บอน บอนสี เห็นคนอื่นเขาปลูกกัน เขาซื้อกันด้วย นี่ปลูกแบบไม่ซื้อนะคะเพื่อนๆ มีแต่ข้างบ้านให้ แล้วก็ของเรามีก็เอาไปแลกของที่เรายังไม่มีค่ะ ไม่ได้ซื้อเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้นางไหมนี่ก็เพาะเอาไว้เดี๋ยวก็เอาไปแลกกับของที่เรายังไม่มีนี่ค่ะ โอ้โห อันนี้รากยาวมาก แต่ว่ามีอยู่สองตา แล้วรากก็ยาวๆ เอารากลงไปก่อนอืมรอบนี้จะได้เจ็ดต้นแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ต้นสุดท้าย รากยังไม่โผล่เลย แต่ก็มีสองตาแล้ว ลองงอกแน่นอน ไม่ต้องลุ้นอะไรเลย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ